I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ขอต้อนรับสู่ Shopee นะครับ สงครามนะครับ แห่งการซื้อของได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ วันที่สี่นะครับ สี่ เดือน สี่ เรามีนัดกันนะครับ เพื่อนๆสามารถที่เข้าไปเก็บคูปองไว้ก่อนนะครับ วันที่สี่เนี่ยก็มาช็อปกันที่ Shopee นะครับ คลิปนี้เรามาแจกคูปองส่วนลดนะครับ แต่ว่าวิธีเก็บเนี่ยก็จะมาบอกกันก่อนนะครับ สามารถเก็บได้ทั้งคอมนะครับ ทั้งมือถือ หน้าตาก็จะคล้ายๆกัน ผมขออนุญาตเข้าผ่านคอมกันแล้วกันนะจ๊ะ อ่ะมาดูกันนะครับ ถ้าเป็นหน้าคอมหรือว่าหน้ามือถือเนี่ย หน้าคูปองก็จะอยู่แบนเนอร์ด้านแรกเลยเห็นไหมครับ หน้าแรกเลยตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมี อ่ะเดี๋ยวกดให้ดู อย่างส่งฟรี กดส่งฟรีให้ดู ส่งฟรีก็นี่เลยเพื่อนๆนี่สามารถกดเข้ามา เก็บโค้ดไว้ก่อนนะครับ ส่งฟรีอันนี้สำคัญนะครับ อ่า เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้เหมือนกันนะ ด้านล่างคลิปแล้วก็ในคอมเมนต์เนี่ย เดี๋ยวแปะให้หมดเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อหรือว่าเก็บโค้ดผ่านลิงก์ผมได้ ผมก็จะได้ค่าขนมด้วย อันนี้เขาเรียกว่า Affiliate โปรแกรมของ Shopee นะจ๊ะ โอเค โอเค แล้วก็จะมีตรงนี้ หมวดแฟชั่น บิวตี้นะครับ ของ Shopee เนี่ยจะมีให้เก็บเยอะมากนะครับ คูปองนะครับ เนี่ย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นี่เขาจะมีตารางเลยนะครับว่าวันนี้แบรนด์ไหนหมวดไหนมีส่วนลดอะไรบ้างนะครับ Shopee คือแยกหมวดหมู่แล้วก็มีให้เก็บเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ยังมีพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับเขาก็จะแยกหมวดแยกหมู่ไว้ให้นะครับ ขอปิดอันเก่าก่อนอย่างเงี้ยครับ ใครจะซื้อมือถือก็นี่ส่วนลดเขาคูปองเข้าไปเก็บซะนะครับ เก็บเลยกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีจ่ายด้วย coin จ่ายด้วยบัตร เก็บเงินปลายทางก็มีหมดนะครับ เอาที่เราสบายใจนะครับ เราสบายใจแบบไหนแล้วก็ซื้อแบบนั้นนะครับ อ่า โอเค แล้วก็จะมีพวกนี้ครับ เกมโซนเนี่ย เกมโซน ใครชอบเล่นเกมก็มาเลยครับ นี่เลย เห็นไหม มีส่วนลดต่างๆนานานะครับ แล้วก็มีอะไรอีก นี่เลย partner ครับ จาก partner ก็จะเป็นพวก partner ของเขานะครับ อ่า ตั้งแต่วันนี้นะ ใช้ได้แล้วนะครับ ถึงวันที่สี่เมษายนนะครับ ใช้ได้แล้วนะ พวกโค้ด พวก เนี่ย เพื่อนๆสามารถดูได้เลยว่าเพื่อนๆใช้แบรนด์ไหนเห็นไหม มีบัตรอะไร หรือว่าใช้เครือข่ายอะไรนะครับ เนี่ย เข้ามาดูได้ เนี่ย สมมุติใช้ กรุงศรีใช่ไหมก็มากดเก็บโค้ดกรุงศรีนะครับ เพื่อที่จะไปเป็นส่วนลดนะครับ ใครอยากสมัครบัตรเครดิตกรุงศรีอ่ะผมมีลิงก์ให้เหมือนกันเดี๋ยวแปะให้นะครับ ด้านล่างนะครับ นี่เลยนะครับ ส่วนลดของอ่าพวกบัตรเครดิตธนาคารต่างๆนะครับ เยอะไปหมดเลยนะครับ ไม่หวั่นไม่ไหวนะครับ แม้กระทั่งปตทบัตร Blue Card ก็มีนะครับ ผมก็มีบัตร Blue Card นะครับอ่าประมาณนี้แล้วก็มีอะไรอีก มี partner แล้วมี special มีเก็บ coin มี Shopee Home แล้วก็มี flash sale นะครับ เพื่อนๆลองไล่กดดูแล้วกัน มันจะเยอะเกินไปนะครับ หรือว่าถ้าขี้เกียจไล่กดตรงนี้ ก็สามารถกดลิงก์ผมได้นะครับ ซื้อผ่านลิงก์ผมผมก็ได้ค่าขนมแหละนะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างอ่ะเดี๋ยวเราไปส่องของ Shopee ที่เป็นเพจกันบ้างนะครับ เขามีอะไรบ้างนะครับ นี่เลยลดร้อนแรงนะครับดิวเดือดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โค้ดรับเงินคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ coin นะครับ โค้ดส่งฟรีคูณสี่นะครับ โอ้โห นี่มาดู อันนี้ก็จะเป็นแจ้งเตือนก่อนเลยนะครับ ที่ปักหมุดไว้ก็คือระวังมิจฉาชีพ add ไลน์มา นี่เลยใช้ชื่อ Shopee นะครับ อ่า แล้วแม่งมีดาวด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห ขี้โกงมากเลยนะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อ เขาบอกว่าถ้าเป็นของแท้ต้องมีดาวนะเพื่อนๆ ดาวเนี่ยมันจะก๊อปกันไม่ได้นะครับ มันจะก๊อปกันไม่ได้นะครับ ดาวเนี่ยมันต้องแบบยืนยันตัวตนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ต้องดูว่ามีดาวเสมอนะครับ ถ้าเป็นไก่กาเนี่ยมันจะไม่มีดาวนะครับ โอเค แล้วก็จะมีพวกนี่เลยแฟชั่นต่างๆนะครับ โค้ดต่างๆนะครับ สามารถมาเก็บได้ที่เพจเหมือนกันเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปคลิปนี้ก็ นี่นี่แพด partner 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 อ่า เป็นพวกบัตรเครดิตนะครับ ที่ให้ดูเมื่อกี้แหละนะครับ เก็บตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวยาวไปเท่านี้แล้วกันนะครับ เก็บได้ตามเว็บตามลิงก์ตามเพจหรือว่าคลิปผมก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดี บ๊ายบาย อย่าลืมไปช็อปนะครับ Shopee ซี ซี ครับผม